สส.ก้าวไกลคลิปไวรัลไอ้เรามันก็ฝ่ายค้านที่แท้คืออดีตดาราดัง กลายเป็นกระแสไวรัลแชร์ว่อนโลกโซเชียลกับคลิปของแม็กกี้สุทธสิทธิ์พทศักดิ์สส.บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลกับวลีฮิตติดหูไอ้เรามันก็ฝ่ายค้านซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย คลิปดังกล่าวได้รับความสนใจถูกแชร์และแสดงความคิดเห็นกันมากมายแห่ตามหาว่าสส.แม็กกี้คือใคร และมีความสามารถด้านใด วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักอีกหนึ่งตัวต้นนอกสภาของสส.แม็กกี้ พบว่าเจ้าตัวเคยปรากฏตัวผ่านสื่อในฐานะนักแสดงมาก่อนในบทบาททุย จากภาพยนตร์ไทยสุดคลาสสิกขวัญใจวัยโจ อันธพาลเมื่อปี 2555 รวมถึงภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์ และอีกมากมาย นอกจากนี้ยังช่อง YouTube รายการท่องเที่ยวสไตล์แคมปิ้งอีกด้วย